เคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลยไหม ทั้งที่เข้านอนเร็ว ห้องก็เงียบ ร่างกายก็เหนื่อย แต่พอตื่นมากลับรู้สึกงัวเงีย ปวดเมื่อย หรือเวียนหัวนิดๆ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะอายุเริ่มมากขึ้น หรือแค่หลับไม่สนิท หรืออาจจะเป็นเพราะลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยช่วงกลางคืน แต่จริงๆ แล้ว สาเหตุอาจไม่ได้มาจากสิ่งพวกนั้น แต่อาจมาจากของกินบางอย่างที่อยู่ในครัวตอนนี้เอง ของกินที่ดูธรรมดาธรรมดา ที่เคยกินก่อนนอนมาตลอด เพราะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพ หรือแค่กินแล้วรู้สึกสบายใจ แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะทำให้ร่างกายแย่ลงโดยไม่รู้ตัว เมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ บางอย่างไม่แสดงอาการ แต่เกิดขึ้นภายในอาหารที่กินก่อนนอน สามารถมีผลต่อการนอนหลับ สุขภาพ หัวใจ สมอง และเสี่ยงกับปัญหาสุขภาพร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นตอนหลับก็ได้ มีอาหารบางอย่างที่ถูกเชื่อมโยงกับการเกิดโรคหัวใจวายขณะหลับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวล แต่นี่ไม่ใช่การพูดเพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เข้าใจ เพราะเมื่อรู้แล้ว เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ได้ เพื่อให้ปลอดภัย สุขภาพดีขึ้น และนอนหลับสบายขึ้น บางคนอาจเคยรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงตอนกลางคืน หรือตื่นมากลางดึกพร้อมกับเหงื่อออก ฝันแปลกๆ หลับไม่ลึก หรือสะดุ้งตื่น เพราะหายใจไม่สะดวก เหล่านี้อาจมีสาเหตุมาจากอาหารที่กินก่อนนอน โดยเฉพาะอาหารที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วอาจส่งผลเสียมากกว่า ในวิดีโอนี้จะพูดถึงอาหาร แปด อย่างที่ไม่ควรกินก่อนนอน โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ และอาหารอย่างที่สามเป็นสิ่งที่ควรระวังมาก เพราะมีการศึกษาที่เชื่อมโยงว่ามันอาจเป็นสาเหตุของอาการหัวใจวายตอนที่กำลังนอนหลับ การรู้ว่าอะไรควรกิน อะไรควรหลีกเลี่ยง เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้สุขภาพดีนอนหลับดี และรู้สึกควบคุมร่างกายตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวัน หากใครสนใจอยากมีสุขภาพดีขึ้น หรือดูแลคนในครอบครัวที่อายุมากแล้ว การรู้ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ใช้ชีวิตได้ปลอดภัยขึ้น นอนหลับดีขึ้น และลดความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว พร้อมหรือยัง มาดูกันว่าอะไรในครัวเราที่แอบทำร้ายสุขภาพก่อนนอนแบบไม่รู้ตัว เริ่มที่อย่างแรกที่หลายคนไม่ทันระวังเลย อาหารรสจัด ยกตัวอย่างคุณตาสมชายอายุ แปดสิบสอง ปี ยังแข็งแรง สดใส ชอบทำแกงเผ็ดสูตรเด็ดของตัวเองทุกเย็น ใส่พริกเยอะๆ ตามใจชอบ กินเสร็จก็นั่งดูข่าว แล้วก็เข้านอนตามปกติ แต่พอผ่านไปสักพัก เริ่มมีอาการแปลกๆ ตอนกลางคืน เจ็บหน้าอก ระคายเคืองคอ ไอ หรือรู้สึกเหมือนมีอะไร เผาขึ้นมาจากท้อง ตอนแรกก็คิดว่าเพราะอายุมากขึ้น หรือแค่เครียด แต่พอเป็นบ่อยขึ้น อาการก็หนักขึ้น จนเริ่มน่ากังวล สิ่งที่คุณตาไม่รู้ก็คือ อาหารเผ็ดๆที่แกชอบนั้นไม่ได้ย่อยอยู่ในท้องเฉยๆ พอเรานอนลงหลังจากกินอาหาร แรงโน้มถ่วงจะไม่ช่วยพยุงอาหารในกระเพาะเหมือนตอนยืนหรือเดิน อีกทั้งพออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อที่ปิดกั้นระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหารจะเริ่มอ่อนแรงทำให้น้ำย่อยไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายๆ นี่แหละที่เรียกว่ากรดไหลย้อน ถ้าอาหารที่กินเข้าไปเผ็ดจัดก็เหมือนจุดไฟในท้องเลย ร่างกายจะมีอาการแสบหน้าอก แน่นๆที่อก บางคนอาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นโรคหัวใจด้วยซ้ำ จนต้องรีบไปโรงพยาบาลกลางดึก ทั้งที่จริงๆแล้วเกิดจากของกินนั่นเอง บางคนก็ยังไม่สนใจ คิดว่าก็แค่แสบนิดๆ ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเป็นทุกคืน มันจะรบกวนการนอน ทำให้นอนไม่ลึก ตื่นกลางดึก หรือนอนไม่พอ ร่างกายก็ไม่ได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างที่ควร พอสะสมไปเรื่อยๆสุขภาพจะยิ่งแย่ แล้วควรทำยังไงดี ถ้าชอบกินเผ็ด ไม่จำเป็นต้องเลิกไปตลอด แค่เลี่ยงไม่กินอาหารเผ็ดๆ อย่างแกงเผ็ด น้ำพริก หรือของจัดจ้านก่อนนอน อย่างน้อยสามชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ย่อยก่อน แล้วค่อยนอน หรือถ้ายังอยากได้รสชาติ ก็เปลี่ยนมาใช้สมุนไพรสดเบาๆ อย่างใบโหระพา หรือผักชี แทนพริกร้อนๆก็ได้ จะช่วยให้กระเพาะสบาย และนอนหลับดีขึ้นเยอะ เพราะเมื่อท้องสบาย การนอนก็จะสบายตามไปด้วย เวลานอนหลายคนคิดว่า กินของหวานนิดๆหน่อยๆก่อนนอน อย่างขนมถ้วยฟู ขนมไทยอื่นๆ มันช่วยให้ผ่อนคลายแต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้ช่วยให้หลับสบายอย่างที่คิด ยกตัวอย่างคุณยายสุดา ยายชอบกินขนมถ้วยฟูเกือบทุกคืน เป็นความสุขเล็กๆหลังกินข้าว ไม่มาก ไม่น้อย แค่พอให้หายอยากหวาน แต่พอนานไป ยายเริ่มตื่นกลางคืนหลายรอบ ฝันแปลกๆ แล้วตื่นมาเหงื่อออก เหมือนไม่ได้นอนเลย หมอถามเรื่องเครียด ยาหรือที่นอน แต่ไม่มีใครถามเรื่องขนมหวานที่ยายกินก่อนนอนเลย จริงๆ แล้ว น้ำตาลไม่ได้ช่วยให้เราผ่อนคลาย แต่มันทำให้ร่างกายตื่นตัว พอกินหวานก่อนนอน น้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้น ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนอินซูลิน สัญญาณนี้ส่งไปที่สมองว่าตื่นได้แล้ว หัวใจเต้นเร็ว สมองตื่นตัว ร่างกายก็ทำงานหนัก ทั้งที่ควรจะผ่อนคลาย เหมือนเหยียบคันเร่งก่อนจะจอดรถเลย ถ้าทำบ่อยๆ จะรบกวน จังหวะนอนของเรา วงจรนาฬิกาชีวิตสับสน ความดันเลือดอาจขึ้นตอนกลางคืน ทั้งที่ควรจะลดลง แทนที่จะนอนลึกและฟื้นฟูร่างกาย เรากลับนอนตื้นๆไม่เต็มที่ แล้วก็มีเรื่องที่น่ากังวลกว่านั้นคือ การกินน้ำตาลบ่อยๆกลางคืน อาจทำให้ร่างกายอักเสบ ความดันกระโดด และหัวใจเต้นผิดจังหวะในผู้สูงอายุ แต่หลายคนก็คิดแค่ว่าแค่ขนมถ้วยฟูชิ้นเล็กๆช่วยให้ผ่อนคลายจริงๆแล้วมันแค่หลอกให้รู้สึกดีชั่วคราวแต่กลับทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เต็มที่และทำร้ายหัวใจแบบเงียบๆถ้าอยากกินอะไรตอนกลางคืนลองดื่มชาคาโมไมล์อุ่นๆไม่ใส่น้ำตาลหรือกินกล้วยน้ำว้าสักลูกที่มีแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนอนหลับดีขึ้น ของกินแบบนี้จะช่วยให้ลดความอยากของหวานตอนกลางคืนได้โดยไม่ทำให้ร่างกายตื่นตัวเกินไป น้ำตาลไม่ได้แค่ทำให้พักผ่อนไม่ดี ทีนี้เรามาคุยเรื่องอาหารที่ผู้สูงอายุควรเลี่ยงก่อนนอนข้อต่อไปกันดีกว่านั่นคือเนื้อแปรรูปเช่นแฮมเบคอนหรือไส้กรอกฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนเรามีเรื่องเล่าให้ฟัง มีคุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าๆขอเรียกว่าตาสมศักดิ์ละกันตาแกเริ่มตื่นกลางดึกบ่อยๆรู้สึกแน่นๆที่หน้าอกไม่ใช่เจ็บแบบมากแต่เหมือนโดนบีบทำให้ตาต้องลุกนั่งในเตียงหายใจไม่ค่อยออกกังวลว่าจะแย่ไหม ตาตรวจร่างกายครบหมดแล้วหัวใจปกติดีออกซิเจนก็โอเคแต่วันหนึ่งหมอถามว่าก่อนนอนตากินอะไรไหม นี่แหละคือจุดเปลี่ยน ตาสมศักดิ์ชอบกินไส้กรอกกับเบคอนเล็กๆก่อนนอนทุกคืนเป็นความสุขเล็กๆแต่สิ่งนี้แหละคือภัยเงียบ เนื้อแปรรูปพวกนี้มีโซเดียมหรือเกลือและไขมันอิ่มตัวเยอะมาก สำหรับผู้สูงอายุนี่คือภัยสองเท่าโดยเฉพาะตอนกลางคืนโซเดียมทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำความดันเลือดสูงขึ้นหัวใจทำงานหนักขึ้นส่วนไขมันอิ่มตัวทำให้เลือดหนืดชะลอการไหลเวียนของเลือด ทั้งที่ตอนนอนร่างกายควรจะผ่อนคลายและควบคุมระบบต่างๆพอรวมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันมันเหมือนพายุใหญ่ตอนเวลาที่ร่างกายควรจะพักผ่อนที่สุด ตอนนอนเลือดจะไหลช้าลงหัวใจเต้นช้าลงแต่ถ้าเลือดหนืดและความดันสูงเกินไปการไหลเวียนที่ช้าลงกลายเป็นอันตรายได้ นี่แหละเหตุผลที่เนื้อแปรรูปเชื่อมโยงกับความเสี่ยงหัวใจวายตอนนอน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หลายคนอาจคิดว่าแค่ชิ้นเล็กๆไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องปริมาณแต่มันคือเวลาที่กินต่างหาก เนื้อเค็มๆมันๆเล็กน้อยก่อนนอนก็ทำให้ความดันสูงขึ้นและเพิ่มความเครียดให้หัวใจแบบเงียบๆในตอนนอน ถ้าอยากกินโปรตีนก่อนนอนลองเลือกกินถั่วหรืออัลมอนด์ไม่เค็มสักกำมือก็ได้ให้ไขมันดีที่ช่วยบำรุงร่างกายแบบสุขภาพดี ผลไม้ดีจริงแต่กินผิดเวลาก็ทำลายการนอนได้เหมือนกัน การนอนหลับที่ดีไม่ใช่แค่หลับให้ได้แต่ต้องหลับสนิทตื่นมารู้สึกสดชื่นด้วย หลายคนอาจคิดว่ากินผลไม้ก่อนนอนมันก็ดีออกไม่เห็นเป็นอะไรโดยเฉพาะผลไม้ที่ดูสดชื่นเช่นส้มหรือสับปะรดแต่จริงๆแล้วผลไม้พวกนี้แอบรบกวนการนอนโดยที่เราไม่รู้ตัว เรื่องของลุงสมยงก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ลุงแกเป็นคนดูแลตัวเองดี เดินออกกำลังกายทุกเช้าไปหาหมอประจำ และชอบกินผลไม้มาก หลังอาหารเย็น ลุงชอบนั่งดูข่าวแล้วก็กินส้มไปด้วยทีละกลีบ มันเป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกมีความสุข แต่พอเข้านอน แกกลับรู้สึกแน่นท้อง แสบร้อนหน้าอก บางคืนต้องตื่นมาตอนตีสองตีสาม ไอ จนลุกมานั่ง ตอนแรกลุงนึกว่าเป็นเพราะกินข้าวเยอะหรือเครียด แต่สุดท้ายจับได้ว่าเป็นคืนที่กินส้มที่เปรี้ยว ทำไมผลไม้เปรี้ยวถึงเป็นภัย ส้ม สับปะรด หรือแม้แต่เกรปฟรุต มีกรดสูง ผู้สูงอายุมักจะมีปัญหากรดไหลย้อน กล้ามเนื้อที่กั้นระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหารหูรูดล่างอ่อนแรงลง พอกินของเปรี้ยวแล้วนอนทันที กรดจะไหลย้อนขึ้นมา ทำให้แสบร้อน ไอ ตื่นกลางดึก หรือหายใจติดขัดได้ อยากกินผลไม้ก่อนนอนกินอะไรถึงจะดี กล้วยน้ำว้าช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เพราะมีแมกนีเซียมกับโพแทสเซียม แล้วก็กรดน้อย ฝรั่ง เลือกฝรั่งสีเหลืองหรือหวานนิดๆ กรดน้อยย่อยง่าย นมอุ่นๆสักแก้ว ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับลึก จำไว้ว่า กินผลไม้ไม่ผิด แต่เวลากินต้องให้เหมาะ เพราะแม้ของจะดีแค่ไหน ถ้ากินผิดเวลา ก็กลายเป็นตัวร้ายที่ทำให้เรานอนไม่หลับได้ บางคืนคุณยายสมจิต นอนครบแปดชั่วโมงเต็มๆ แต่พอตื่นเช้ามากลับรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลย ร่างกายล้า หัวตื้อ เหมือนใช้พลังงานทั้งคืน ทั้งที่เข้านอนตรงเวลาแท้ๆ ตอนแรกคุณยายก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเพราะอะไร แต่หลังจากผ่านไปหลายคืน คุณยายสังเกตได้ว่า ทุกครั้งก่อนนอนจะกินของว่างที่ชอบมากๆ อย่างของหมักดอง เช่น ผลไม้ดองหรือบางคืนก็ไส้กรอกอีสาน ซึ่งเป็นอาหารไทยที่ผ่านการหมักจนมีสารไทรามีนอยู่มาก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เพราะอาหารที่ผ่านการหมักนานๆ อย่างผลไม้ดอง ไส้กรอกอีสาน หรือปลาร้ามีกรดอะมิโนชื่อไทรามิน ซึ่งสารนี้ไปกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว และยังไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน ชื่อเนพิเนฟรีน ที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว สมองตื่น ไม่ยอมนอน ผลก็คือ นอกจากจะหลับยากแล้ว ยังทำให้ฝันร้าย จนรบกวนช่วงที่ร่างกายควรพักผ่อนลึกๆ ทำให้คุณยายตื่นมาในตอนเช้ารู้สึกอ่อนเพลีย เหมือนไม่ได้นอนเลย ถ้าอยากกินของว่างที่ช่วยให้หลับสบายขึ้น ลองเปลี่ยนเป็นนมอุ่นๆ โยเกิร์ตไขมันต่ำ หรือนมเปรี้ยวแบบบ้านๆที่มีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้ผ่อนคลาย และง่วงนอนได้โดยไม่ทำให้ฝันร้าย การย่อยอาหารไม่ได้เป็นอย่างเดียวที่ได้รับผลกระทบ งานวิจัยพบว่าการกินโปรตีนเยอะๆ ตอนใกล้เข้านอน จะทำให้ช่วง เรม sleep ช่วงที่สมองได้พักฟื้นจริงๆ จำและประมวลผลความทรงจำลดลง นี่แหละคือความตั้งใจดี แต่เวลาไม่เหมาะ หลายคนคิดว่าโปรตีนดีเสมอ โดยเฉพาะก่อนนอน แต่ถ้ากินเยอะเกินไปในเวลาที่ไม่เหมาะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ระบบย่อยช้าลงตามวัย อาจกลายเป็นผลเสียแทน แล้วเราควรทำยังไงดี กินโปรตีนให้เยอะในตอนเช้าและกลางวัน เช่นอาหารเช้าที่มีเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่ว หรือไข่ ส่วนตอนเย็นควรเลือกกินอาหารเบาๆให้สมดุล เช่น ผักนิดหน่อย ข้าวหรือแป้งที่ย่อยช้า และชาสมุนไพรที่ช่วยผ่อนคลาย ทีนี้มาถึงข้อสุดท้าย นั่นก็คือเครื่องดื่มที่หลายคนคิดว่าช่วยให้นอนหลับดีขึ้น แต่จริงๆแล้วสำหรับผู้สูงอายุมันคือภัยเงียบที่ทำลายการนอนหลับและพลังงานตอนเช้า นั่นก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน คุณยายแดงมีนิสัยว่าก่อนนอนจะดื่มไวน์เล็กน้อย เพื่อผ่อนคลายทำให้หลับง่ายขึ้น ช่วงแรกมันช่วยได้จริง ถ้าหลับเร็วขึ้น รู้สึกไม่เครียด แต่ไม่นานเช้าต่อมาเธอกลับตื่นมาเหมือนยังไม่ได้นอน บางครั้งงงๆ ลูกสาวสังเกตว่าแม่หงุดหงิดง่ายขึ้น และยายแดงเองก็เริ่มลืมเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ชื่อคน เวลานัดหมาย หรือแม้แต่บทสนทนาคืนก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แอลกอฮอล์แม้ว่าจะทำให้เราหลับเร็วขึ้น แต่จะทำลายคุณภาพการนอนหลับ โดยเฉพาะช่วง เรม sleep ซึ่งเป็นช่วงที่สมองได้ซ่อมแซมความทรงจำ อารมณ์ และร่างกาย แอลกอฮอล์ทำให้นอนหลับไม่ต่อเนื่อง ตื่นบ่อย ร่างกายขาดน้ำ และบางครั้งก็สับสนในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหาเรื่องการทรงตัวหรือความจำ ที่ยากคือ แอลกอฮอล์เหมือนยานอนหลับ เพราะทำให้รู้สึกง่วงเหงาหาวนอน แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่นอนหลับแบบแท้จริง มันเหมือนกับการที่สมองถูกตัดไฟไปชั่วคราว อาจจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า แต่ไม่มีช่วงเรมที่ดี สมองไม่ได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ ตอนนอนดื่มแอลกอฮอล์แม้เพียงแก้วเดียวตอนเย็น ส่งผลต่อร่างกายกับสมองตลอดคืน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ตับทำงานช้ากว่าเดิม ทำให้แอลกอฮอล์ย่อยช้าลง ควรเลี่ยงดื่มเหล้าหลังหกโมงเย็น หรือคืนไหนที่อยากนอนหลับดีๆ ก็ควรงดไปเลย แทนที่จะดื่มเหล้า สามารถเลือกดื่มชาง่ายๆที่หาได้ในบ้านเรา เช่น ชามะลิ ชาคาโมไมล์ หรือชาอูหลง ช่วยให้ใจสงบและเตรียมร่างกายให้พร้อมพักผ่อน หรือกินของว่างที่มีแมกนีเซียมสูง เช่น อัลมอนด์สักกำมือ หรือกล้วยสักลูก เพราะแมกนีเซียม ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นตามธรรมชาติ อาหารแปดอย่างที่ได้พูดถึง คือ อาหารรสจัด ของหวาน เนื้อแปรรูป กาแฟ ผลไม้เปรี้ยว ของหมักดอง โปรตีนหนัก และแอลกอฮอล์ อาจดูเหมือนไม่เป็นอันตราย หรือบางอย่างอาจช่วยได้ แต่เมื่ออายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ร่างกายจะตอบสนองไวต่อสิ่งเหล่านี้มากขึ้น การเลือกกินอาหารและเวลาที่กินในตอนกลางคืน มีผลต่อคุณภาพการนอนอย่างมาก เพียงการเลือกเล็กๆน้อยๆ ก็อาจส่งผลให้เกิดการนอนหลับที่สบาย หรือทำให้ตื่นขึ้นมารู้สึกเหนื่อย หรือเกิดอันตรายได้ ความรู้เหล่านี้ช่วยให้สามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น เพื่อปกป้องสุขภาพและดูแลตัวเองให้ดีที่สุด การดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุ หรือคนที่รักในครอบครัว และชุมชน จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ เพราะส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยและความสุขในชีวิตประจำวัน การนอนหลับไม่ใช่แค่การปิดตาเฉยๆ แต่มันคือช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมหัวใจ พักสมอง เคลียร์ความคิด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สำหรับผู้สูงอายุ การนอนถือเป็นยาที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง และทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่กินเข้าไป คืนนี้ลองเปิดตู้กับข้าวหรือตู้เย็นดูสักนิด เลือกดูว่ามีอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรบ้างที่อาจทำให้การนอนหลับแย่ลง แล้วเปลี่ยนมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เช่น เปลี่ยนไส้กรอกอีสานเป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำ เปลี่ยนขนมถ้วยฟูตอนดึกเป็นกล้วย หรือเลือกดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ แทนไวน์แก้วนั้น แค่ก้าวเล็กๆเท่านั้นพอ เพราะการนอนหลับดีจะทำให้ตื่นเช้ามาสดใส เช้าสดใสจะทำให้วันนั้นปลอดภัยขึ้น และวันปลอดภัยก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข แข็งแรง และมีอิสระที่จะใช้ชีวิต สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรมีในวัยสูงอายุ การแก่ตัวไม่ได้หมายความว่าต้องเสียการควบคุม แต่หมายถึงการมีความฉลาดมากขึ้น รู้จักเลือกสิ่งที่ดีและปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือเริ่มต้นจากที่ไหนก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ เรามาสรุปอีกครั้ง แปด ของกินก่อนนอน ที่คนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปควรเลี่ยง หนึ่ง อาหารรสจัด ทำให้ท้องร้อนตอนกลางคืน สอง น้ำตาลสูง ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ส่งผลต่อการนอน สาม เนื้อแปรรูป ส่งผลต่อระบบหัวใจ สี่ กาแฟ ทำให้สมองตื่นเต้นเกินไป ห้า ผลไม้เปรี้ยว ทำให้ท้องแสบ หก ของหมักดอง มีสารที่ทำให้หลับไม่ดีและสมองไม่สงบ เจ็ด โปรตีนเยอะ ตอนดึกทำให้ย่อยช้า แปด แอลกอฮอล์ ทำลายการนอนลึกและทำให้ตื่นบ่อย อาหารแปดอย่างที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน อาจจะดูเหมือนช่วยให้เราผ่อนคลาย แต่สำหรับคนที่อายุเกิน หกสิบห้า แล้ว การเลี่ยงอาหารพวกนี้ก่อนนอน อาจทำให้เขามีคืนที่นอนหลับดีขึ้น ไม่ต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ ตอนนี้อยากรู้ว่าคุณเคยสังเกตไหมว่า การนอนของตัวเองเปลี่ยนไปยังไง ขึ้นอยู่กับสิ่งที่กินก่อนนอน หรือมีอาหารในนี้ที่ทำให้นอนไม่หลับบ้างไหม เล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อย เรื่องราวของทุกคนอาจช่วยให้คนอื่นๆรู้ว่าพวกเขาพลาดอะไรไป ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเกษียณสุขใจ ที่นี่เราไม่ใช่แค่แชร์ข้อมูล แต่ตั้งใจสร้างพื้นที่ให้ผู้สูงอายุได้รู้สึกเข้มแข็งและมีพลังใจใช้ชีวิตต่อไปทุกวัน การใช้ชีวิตในวัยนี้อาจไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่ถ้าเราช่วยกัน จะทำให้ชีวิตมีความรู้และมีความหมายมากขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า